มีหอหูหลายคือหยังนี่ ยกรับเพิ่นแหน่อ้าย ครับ นี่ก็มาพ้อกันอยู่ที่อำเภอหยังครับพ่อ อำเภอท่าหลวงนะครับผม จังหวัดลพบุรีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟอร์ดนะครับ บ่มีคันดันนะครับ ตัวนี้เฮ็ดจั่งใดบุบัดทีนี้
ไม่เข้าไม่ออก
โอ้ย บ่ยากดอก แล้วค่อยสลับเอานะครับ เป็นฟอร์ด ฟอร์ด 6600 เพิ่นกำลังถอนมันพอดีแหละ ฟันหัวมันใส่แล้วแม่นบ่ ห้วย มันเตรียมหมดเลย ลุยแตนมันไปเห็นบ่ ไปแล้วคันนึง โอ้ ไปแล้วสองคัน
เหลือของผมเนี่ยยังไม่ได้ไป
ครับ
ไปสามคันแล้ว
นะครับ
จัดเลยสามคันครับ
จัดสาม เอามื้อนี้เอารายวัน เอามื้อละ 500 เอาพอ ค่าแรงเฮา รายวันเฮายกให้เพิ่นเบิ่ง ยกบ่โดน เอาจักสามคันน่ะ คันละ 500 พอดีนั่นล่ะ <laughs> ค่ายก ค่ายก <laughs> ฟอร์ดนะครับผม
อ้าว หักนี่หว่า ลืมไป
อ้าว งานเข้าแล้วสิ แหย่ดูหรือยัง ความยาวส่ำกันแม่นบ่จ๊ะ เออ ตัวเจิ้น น็อต เอานั่นมาเบิ่งดู นั่นละเด็ดนั่น <laughs> นะครับ ฟอร์ด 6600 กะมาเรื่อยๆ พี่น้องเด้อ รถนี้กะเขาเจ้าก็โทรมาถามเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้เพิ่นกะงานกะบางๆ นี่ เพราะมันเป็นช่วงนะครับ เกี่ยวข้าว เอ้ย หว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ รอบต่อไปบ่รู้ว่าสิไปเส้นใดก่อนนะครับ บ่คีบกับแนวคาดลงมันล่ะครับ สองอย่างนี่แหละ ก็จะติดตามเบิ่งนะครับ ร้านมันเพิ่นก็โทรแนวคาด สั่งแนวคาดนะครับ ผู้ใดมีเงินมีอ้อยเพิ่นก็สั่งคีบนะครับ ช่วงนี้ โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมครับ วันนี้นะครับ คันเดียวนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ เป็นฟอร์ดไม่มีคันดันนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดมีแต่ตัวโล้นๆ นะครับ พี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่นะครับ ใส่คอนโทรล ซื้อคอนโทรลใหม่เบิดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เด้อ คอนโทรลตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับผู้ใดบ่มีใบดุงใบดันนะครับ พี่น้องก็ซื้อคอนโทรลตัวนี้มาใส่ แล้วทีมงานเฮาก็สินะครับ ต่อสายขึ้นไปยกให้พี่น้องเฮาเลยนะครับ แทนจากใบดันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกของทางอู่เฮานะครับผม ตัวนี้สายก็อัดมานะครับ พอดีนะครับผม นะครับอันนี้บ่ได้แยก control นะครับเพราะว่าเพิ่นรถบ่มีใบดันเฮาก็เอา control ใบดันมาใส่เฮาก็ใส่ใบดันยกแทนเลยนะครับเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งนะครับแล้วก็สิได้ไปลองพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็น่าจะได้ค่าแรงครับมื้อละ500อยู่ นะครับเอาเต็มรถก็พอนะครับมื้อนี้เพราะว่าทีมงานพอเราเอาไป3คันแล้วนะครับออกไปรออยู่ แปลงมันสำปะหลังนะครับ ก็บ่ไกลพี่น้องนะครับ160กิโลนะครับจากบ้านมาก็ น่าจะประมาณจัก3ชั่วโมงน่าจะฮอดอยู่นะครับผม จากบ้านนะครับเลยด่านขุนทดมาประมาณ70โลได้นะครับ ตัวนี้แล้วสิยกลองให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ได้ลองสนามจริงพร้อมนะพี่น้องเด้อ สนามจริงด้วยนะครับฟอร์ดไม่มีคันดันนะครับผมเฮาก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าครับผมตาม step ของเฮาแหละครับ ลักษณะ นะครับ บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากนะครับก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ สำหรับแนวยกมันนะครับสำหรับพวกบ่มีคันดันนะครับทีมงานเฮาก็ เฮ็ดนะครับมาหลายคันแล้วบ่ว่าจะเป็นคูโบต้าฟอร์ด อิหยังยันมานะครับที่บ่มีใบดันนะครับก็เฮ็ดมานะครับ หลายคันแล้วนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องมีรถแต่ว่าบ่มีใบดันพี่น้องก็นะครับบ่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวทีมงานเราสามารถเฮ็ดให้ได้นะครับ เป็นกดอัด นี่ครับกดอัตโนมัตินะครับผมแต่พอเราบ่ได้สร้างตัวดีดนะครับ เราก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ ก็ติดตามเบิ่งนะพี่น้องว่าเฮาที่ทีมงานเฮาที่ไปทางจังหวัดใดที่ไปอันใดก่อนนะครับ มันสิมีคีบกับตากนะครับผมมีคีบ นะครับอยู่บ้านผือ กับ นอกขาดมันอยู่สกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสามชัยนะครับเพิ่นเปิดร้านมันใหม่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิ นี่ละบ่ต้องโทรแจ้งล่วงหน้าไอ้ FC เฮานะครับว่าสิไปทางใด บ่แม่นน้องพี่น้องรออะไรนะครับ <laughs> อะไรบ่ทันได้มาครบนะครับบ่แน่อาจจะฮอดมื้ออื่นนะครับอะไร เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ โอเคพี่น้องเฮาจังไปเบิ่งกันนะครับอยู่ สนามจริงนะครับโอ้เดี๋ยวยกให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ถอยหลังแล้วก็ใส่ผานก่อนจะเข้า เดี๋ยวผานสามไปท่วงหลังน้ำนะครับ ถอยหลังถอยหลัง ขึ้นต่อ พอ โอ้เป็นตะจ่อขนาดรถพอแล้ว มาพี่สายไฟ เดินหน้ามา เดี๋ยวไปสนามจริงก็ได้นะครับเอายกขึ้น <laughs> มึงหลงสิ <laughs> สูงนะครับผม เหลือๆนะครับ จังหวะเกี่ยวกับพอดีพี่น้อง ลองดูลอง พอ ตัวนี้นะครับฟอร์ดบ่มีใบดันนะพี่น้องเด้อนะครับ สวยๆนะครับผม โอเคพี่น้องนะเฮาบัดนี้ ลงสู่สนามจริงกันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับฟอร์ด 6600ไม่มีใบดันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับผม มาทดสอบนะครับ อุปกรณ์เครนยกหัวมันของเรานะครับ ที่นะครับผมอำเภอยังอ่ะท่าหลวง จังหวัดลพบุรีนะครับผม นี่ก็สมัยแตะกอนนะครับ บ้านผมสิมีเป็นจังซี่แหละครับ มีบันไดแบกนะครับ พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับพุ่นนะครับ อันนี้มันดูมันเพิ่นโอ้ยอีเหลียงตัวนี้ไหม อีเหลียง นะครับ ลงพื้นที่เลยนะครับ ผมอีเหลียงน้อยนะครับ ผม อันนี้พอเราตัดผ่าเองนะครับ แบกมวนบ่เนาะทั้งนั้นเนาะ มวนอยู่สิ สดเชิญมาเนี่ย มาสมัยแต่ก่อนเขาแบกเอาเด้มา ฝนตกบัดนี้อันนั้นมันอันลงนะ เออขี้ดินย่อยใส่คอโอ้ย สมัยตะกี้แบกยนโอ้ย เมียนล่ะครับ เมียนมันลึกถึงความหลังตัวเชิญ มาแบก เอา นี่หลาตะกี้กับแบกที่เราผมนะ ฮะ เมียน นี่ครับบรรยากาศนี่ นะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นแน่ก็สองเข่งตั้งเลยนะครับผม <laughs> เออ
อยากเบิ่งนี่แม่
นี่แหละครับผม กับมวนดีอีกแบบเพื่อกันได้แบกอะไร ยำแรงถอนเหล่าขาวน้ำกันมันโอ้ยคัก โอ้ดูงามดีเนาะมันจากเดือนพ่อนี่
จักเดือนจักของเขาอยู่
หกหกเจ็ด
แม่มสัตว์ทีละสองเลยจน
สองพุ่นแล้ว
เขาเดียวเต็มรถแต่มันหัวดีจริงสิ อีเหลียงป๊าดเบิ่งอีเหลียงพี่น้องเบิ่งเพีย เจ้าว่าถอนมือเอาเด้อนี่ถอนเอาคือบ่ใส่รถ คือพ่อ โอ้ใส่รถได้เร็วพร้อม ครับ โอ้ย นะครับเบิ่งอีเหลียงนะครับ หัวดี สะออนมัน นะครับเพิ่นฟัน ฟันแล้วก็แบกขึ้นแบกขึ้น โอ้มันหัวดีอีหลีว่ะพี่น้องเลี้ยงกันใส่หลายเลย ดูนะ นะครับเพิ่งมีแต่หัวนะครับ บ่มีได้ไห้นะครับมีแต่ได้หัวนะครับ แบบนี้ เบิ่ง ของผมกับปลูกไว้อยู่ประมาณ20กว่าไร่แหละครับผมอีเลี้ยงน้อยพันธุ์เดียวกันเลย ปลูกพันธุ์ดินทรายป๊าด มันไร่ละจักตันว่ามัน10 ตันพุ่นบ่นี่ ไร่จักตันพ่อ ไร่หนึ่งได้จักตัน โอ้ 6-7 ตันก็โอเคแล้ว โอ้ย ฟันเอาไผเอามันเลยตัวนี้ ฟันเอาไผเอามัน ขึ้นไผขึ้นมันเลย นะครับ หัวดีอีหลี พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งรถยกครับพี่น้อง บัดทีนี้ เพิ่นแบกนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นมักสำบายอันนี้ สามผืนเลยตัวนี้ มันเบา เอากอหูกลางก็ได้ต่อ เออละ เอาสามผืน บ่มีผลครับผม ผล เย็นตึ๊บ สามผืนนะครับพี่น้อง พอ เออละ ไปเลย แล่นเลย ฟอร์ดแล่นง่ายนะครับ ว่าแล้วมันเป็นตรง อันนี้ผ้าเพิ่นผ้าเฮานะครับ เพิ่นซื้อ เพิ่นเฮ็ดเอาเองนะครับตัวนี้ กอหูกลางก็ได้ กอหูกลาง ไอ้ เออละ มีหอหูหลายคือหยังนี่ ยกรับเพิ่นแหน่ไอ้ เพิ่นผูกหูมันเป็นตรง มันเป็นตรง มันบ่คือของพวกผมที่เฮ็ดมัก มาเด้ เดินหน้าเลย หูกลาง ยกรับเขาเลยพ่อ ยกรับเขาเลย ยกรับเขาเลย เออละ บ่ต้องถอย บ่ต้องถอย เดินหน้าอย่างเดียว ฟอร์ดมันยกดีนะครับผม นิ่มๆ ไปเลย ในๆเลยพ่อในๆเลย ดึงเออละ มันเป็นตรง โอ้ มันเป็นตรงพวกพ่อมัดจังเสียนเป็นตรงอยู่แล้ว
ทำไมเป็นถุงอ่ะเอก มันเป็นถุงอ่ะ
มัดไหมมัดไหมมัดแบบไหม ตัวนี้พอเราไม่ได้สร้างตัวดีดผ้านะครับเด้อตัวดีดผ้าเขาก็มีนะครับผมเซ็ตละ 2,000 บาทนะครับเติมตัวดีดผ้านะครับ ถ้าว่ามีตัวดีดผ้าเขาก็สิใส่คนปวดจังซี่แหละครับ <laughs> แต่ถ้ามีตัวดีดก็ดีดไปเลยนะครับคนกอไป ผูกหัวพอดี อันนี้ผ้าเพิ่นเฮ็ดเองนะพี่น้องนั่นแหละผมบอกว่าให้ซื้อสั่งเอาสั่งเอา ถ้าสั่งเอามันก็บ่ได้แพงเบือนกันนะครับเพราะว่าผมใส่ผ้าหนาก็นี่ให้เรามีคาดเชือกพร้อมนะครับ นี่แหละปัญหา เฮ็ดเอาเองเพราะว่าต้นทุนน่ะ บ่แตกต่างกันดอกแต่เราก็แต่ว่าคุณภาพของเฮาพวกเฮ็ดผ้าน่ะผมว่าผมเฮ็ด น่าจะดีกว่าเฮาเย็บเองนะครับผม หนึ่งผ้าหนานะครับสองใส่เชือกเย็บอย่างดีนะครับสามงานได้ออกมาเป็นมาตรฐานดีพร้อมนะครับ ถ้าเฮ็ดเอาเองถ้าคนบ่เข้าใจก็เดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ บ่โดนดอกบ่ต้องวางเบิดพ่อเดี๋ยวมันหล่น ยกขึ้น สำบายก็แบกนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเป็นตรง นะครับพี่น้องกะนะครับทดสอบไปพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม อีเหลียงน้อยนะครับแล้วก็มาแปลงมันสำปะหลังพาพี่น้องเขาเบิ้ง เลยนะครับผมตัวนี้ ก็ตอบโจทย์นะครับผมกับเกษตรกรสำหรับผู้ใดมี มันสำปะหลังนะครับผม อันนี้ก็อยู่ดงมันคักๆดงข้าวโพดคักๆเลยนะครับผมพี่น้อง นะครับพี่น้องเบิ้งเลยนะครับ สำหรับผู้ใดท่านได้มีนะครับก็ท่านได้มีหลายนะครับผมสำหรับในประเทศไทยเฮานะครับ หลายเติบหนึ่งอยู่ นะครับสำหรับแนวยกมันนะครับ กะนะครับผู้ใดมีรถเฮ็ดมันนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือนี่แหละครับแนวยกมันนะครับสะดวกสบายเฮาไปยกหยังก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าสิยกมันนะครับยกคอรอแคล ยก ไม้ยกไหลยกเสายก ไอ้ท่อนฟืน ต่อไม้อย่างที่นะครับสามารถยกได้นะครับผม ถอยก่อนนะครับ มือใหม่ครับพี่น้อง ให้เพิ่นหัดกอกันเอา นิ่มดีนะครับผม นิ่มดี มือใหม่ก็จังซี่แหละครับ บ่ทันคล่องดอก อีกจักหน่อยก็คล่องนะครับผม โอ้ เพิ่นซัดแต่อีเหลียงเลยนะครับทางนี้ ผู้แบกก็แบกไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บหัวมันขึ้นรถก่อน นี่ก็ถือว่าเกือบ 200 โลอยู่นะครับผม สะดวกอยู่แล้วนะครับผม แป๊บเดียวนะครับ เพิ่นมาคราวเดียว เพิ่นตัดผ้าไว้ ซุมนั้นตั้งแต่มื้อเช้านะครับ อันนี้เพิ่นตัดใส่ผ้าไว้ มาเอาขึ้นคราวเดียวนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนะครับ รอบหน้าสิไปเบิ่งทางไหน เดี๋ยวผมสิพาไปติดตามเบิ่งนะครับผม ว่าเป็นรถรุ่นใดจังหวัดใดนะครับ เฮ็ดหยัง เฮ็ดคีบหรือเฮ็ดหยังนะครับผม โอเคพี่น้อง ไปพ้อกันนะครับ